ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย พื้นที่ชายแดนระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยกับภาคเหนือของประเทศกัมพูชามีปราสาทหินและร่องรอยหลักฐานอื่นๆจำนวนมากที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของผู้คนระหว่างดินแดนทั้งสองเป็นประจักษ์พยานให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของผู้คนวัฒนธรรมความเชื่อและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนสองฟากเทือกเขาพนมงรักแต่น่าเสียดายที่หลักฐานจากอดีตนี้ในปัจจุบันได้กลับกลายเป็นปมปัญหาของทั้งสองประเทศนอกเหนือไปจากปราสาทพระวิหารที่เป็นกรณีพิพาทกันมายาวนานแล้วในระยะไม่กี่ปีมานี้มีปราสาทหินสองแห่งคือปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และปราสาทตาควายซึ่งไม่แน่ว่าอยู่ในดินแดนประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชาได้เป็นหนึ่งในปัญหาความขัดแย้งจนกระทั่งบานปลายกลายเป็นสมรภูมิรบดังที่ได้ทราบกันดีปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บริเวณช่องตาเมือนซึ่งเป็นหนึ่งในช่องเขาสำคัญของเทือกเขาพนมงรักผู้คนในอดีตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับในประเทศกัมพูชาใช้ช่องตาเมือนเป็นหนึ่งในเส้นทางสำหรับติดต่อไปมาหาสู่กันเส้นทางคมนาคมสายนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นเสมือนเครื่องมือเชื่อมศูนย์กลางการเมืองการปกครองที่ประเทศกัมพูชาคือเมืองพระนครกับชุมชนใหญ่ๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยอาทิชุมชนบริเวณเขาพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ชุมชนเมืองพิมายอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ในรัชกาลพระเจ้าชัยวันที่เจ็ดพุทธศักราชหนึ่งเจ็ดสองสี่ถึงหกสิบสอง พระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟหรือที่พักคนเดินทางตามเส้นทางสายต่างๆทั่วอาณาจักรหนึ่งในนั้นคือเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเมืองพระนครกับเมืองพิมายซึ่งต้องผ่านช่องตาเมืองนี้โดยพระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟบนเส้นทางนี้ถึงสิบเจ็ดหลังสะท้อนให้เห็นถึงการเป็นเส้นทางสำคัญของอาณาจักรเขมรโบราณอย่างแท้จริงหลักฐานที่เก่าที่สุดเท่าที่พบในปัจจุบันบริเวณปราสาทนี้ได้แก่จารึกปราสาทตาเมือนธมหนึ่งเขียนอยู่บนพื้นหินธรรมชาติภายในลานปราสาทด้วยอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤตกำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงต้นพุทธศตวรรษที่สิบสามเนื้อความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และการบูชาให้พระศิวะทำให้เชื่อได้ว่าตั้งแต่ระยะเวลานั้นพื้นที่แห่งนี้คงถูกใช้เป็นเทวสถานของพระศิวะแล้วนอกจากนี้ยังได้พบจารึกอีกจำนวนมากทำให้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆที่กระทำกันในสถานที่แห่งนี้ได้ในระดับหนึ่งเช่นจารึกปราสาทตาเมือนธมเก้าระบุมหาศักราชตรงกับพุทธศักราชหนึ่งสี่สองหนึ่งจารึกขึ้นเพื่อชี้แจงเรื่องที่ดินของศาสนสถานตามทิศต่างๆที่มีอยู่ในรัชกาลพระเจ้าชัยวันที่สามพุทธศักราชหนึ่งสามเก้าสามถึงหนึ่งสี่สองศูนย์และภายหลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้ว สอง ที่ดินเหล่านี้คงมีทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและประเทศกัมพูชาในปัจจุบันจารึกปราสาทตาเมือนธมสี่ระบุมหาศักราชตรงกับพุทธศักราชหนึ่งห้าห้าหกรัชกาลพระเจ้าสุญญวันที่หนึ่งพุทธศักราชหนึ่งห้าห้าสามถึงเก้าสิบสามเนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายที่ดินและปักหลักเขตที่ดินของศาสนสถานแห่งนี้การถวายสิ่งของเพื่อสักการบูชาเทพเจ้าและจารึกปราสาทตาเมือนธมห้าระบุมหาศักราชตรงกับพุทธศักราชหนึ่งห้าหกสามรัชกาลพระเจ้าสุญญวันที่หนึ่งเนื้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายสิ่งของและค่าทาสให้เทพเจ้าข้อมูลที่ได้จากจารึกตามที่กล่าวถึงไปข้างต้น สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของปราสาทตาเมือนธมในฐานะศูนย์กลางของความเชื่อถือศรัทธาของผู้คนได้เป็นอย่างดีซึ่งนอกเหนือไปจากความสำคัญต่อชุมชนโดยรอบแล้วน่าจะมีความสำคัญต่อส่วนกลางของอาณาจักรด้วยเพราะจารึกข้างต้นกล่าวถึงกษัตริย์พระองค์ต่างๆถวายสิ่งของหรือที่ดินแก่ศาสนสถานอยู่เนืองๆอย่างไรก็ตามปราสาทองค์ที่เก่าไปจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ร่วมสมัยกับจารึกปราสาทตาเมือนธมหนึ่งไม่เหลือให้เห็นแล้วปราสาทตาเมือนธมองค์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สังเกตได้จากลวดลายที่พบตามส่วนต่างๆของปราสาทเป็นลวดลายตรงตามศิลปะเขมรแบบบาปวนเป็นไปได้มากที่ปราสาทองค์นี้จะสร้างขึ้นทดแทนปราสาทองค์ที่เก่ากว่าแต่ทั้งนี้รูปเคารพประธานคือสวยำภูลึงน่าจะเป็นรูปเคารพที่มีมาแต่เดิมสวยำภูลึงคือหินธรรมชาติที่มีรูปลักษณ์คล้ายอวัยวะเพศชายตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ถือว่าเกิดขึ้นจากพระประสงค์ของพระศิวะทำให้ลึงประเภทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และได้รับการนับถือบูชาเป็นอย่างยิ่งสำหรับสวยำภูลึงของปราสาทประดิษฐานอยู่ภายในห้องคันภคฤหะของปราสาทประธานมีลักษณะเป็นแท่งหินธรรมชาติที่ถูกขัดแต่งให้อยู่ในผังกลมเจตนาให้เป็นรูปลักษณ์ของปลายลึงเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันกับพื้นห้องหรือโยนี ซึ่งพื้นห้องดังกล่าวนี้ก็คือพื้นหินธรรมชาติที่รองรับตัวปราสาทนั่นเองจารึกที่พบจากปราสาทแห่งนี้เอ่ยถึงการถวายที่ดินและสิ่งของแก่พระกำระเตงชัดศิวบาทอาจเป็นไปได้ว่าพระนามดังกล่าวเป็นพระนามของสวยำภูลึงองค์ปราสาทตาเมือนธมหันหน้าไปทางทิศใต้องค์ประกอบที่พบในปัจจุบันประกอบด้วยปราสาทประธานซึ่งมีมณฑปต่อยื่นออกมาทางด้านหน้าปราสาทบริวารสององค์ตั้งอยู่ทางมุมด้านหลังของปราสาทประธานมีอาคารรูปสี่เหลี่ยมร่องรองหลุมเสาและสิ่งก่อสร้างอื่นๆกระจายตัวอยู่โดยรอบทั้งหมดปิดล้อมด้วยแนวระเบียงคดนอกแนวระเบียงคดทางด้านทิศใต้มีบันไดทางขึ้นสู่ศาสนสถานแม้ว่าโครงสร้างจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ลวดลายสลักมีสมบูรณ์แต่เพียงบริเวณห้องประดิษฐานรูปเคารพประธานเท่านั้นส่วนอื่นๆของปราสาทยังสลักไม่แล้วเสร็จอาจเป็นไปได้ว่าช่างสลักมีจำนวนน้อยและมีความจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งจึงต้องละทิ้งงานไป ความสำคัญของปราสาทยังคงมีอยู่สืบเนื่องต่อมาในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด หรือรัชกาลพระเจ้าชัยวันที่ เจ็ด เพราะตั้งอยู่บริเวณช่องตาเมือนอันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางราชมังคาที่เชื่อมระหว่างเมืองพระนครประเทศกัมพูชา กับเมืองพิมาย จังหวัดนครราชสีมาในระยะนี้นี่เองที่มีการสร้างปราสาทสำคัญสององค์ตามพระราชโองการของพระเจ้าชัยวันที่ เจ็ด คือปราสาทตาเมือนและปราสาทตาเมือนโต๊ดอันเป็นศาสนสถานประจำที่พักคนเดินทางและอโรคอยสารตามลำดับปราสาททั้งสองอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ขอปราสาทตาเมือนธมไม่ไกลนักเหล่านี้เป็นประจักษ์พยานให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของชุมชนโบราณที่มีปราสาทตาเมือนธมเป็นศูนย์กลางความเชื่อถือศรัทธาได้เป็นอย่างดี ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายแห่งเทือกเขาพนมงรักเป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อศรัทธาของผู้คนในอดีตที่มีต่อเทพเจ้าไม่แบ่งแยกว่าเป็นผู้คนจากดินแดนใดเป็นที่น่าเสียดายเมื่อขีดเส้นแบ่งดินแดนออกเป็นประเทศไทยและประเทศกัมพูชาโดยใช้เขาพนมดงรักเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติปราสาททั้งสองซึ่งอยู่ใกล้เส้นพรมแดนเป็นอย่างยิ่งจึงกลายสภาพเป็นสมรภูมิรบมนุษย์ปัจจุบันเห็นค่าของเส้นพรมแดนที่ตัดผ่านป่าเขาไร้ผู้คนว่ามีความสำคัญยิ่งทำให้ความสำคัญและคุณค่าที่แท้จริงซึ่งโยงใยอยู่กับศรัทธาในศาสนาลายหายไป เมื่อเป็นเช่นนี้สันติสุขคงเกิดขึ้นได้ยากขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปเนื้อหาสาระนี้ จนจะรับครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับติ๊งดิ้ง